พาทำโอทีนะครับผมฮะ นี่ครับ เท footing นะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกนะครับว่ารถ CPAC จะเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ฮะ ไม่เป็นไรครับ standby รอดินไว้แล้วครับผม ลุ้นทุกขั้นตอนนะครับ เห็นกันดีแล้วนะครับทีมงานเราตอนนี้ครับ ต้องเสร็จนะครับ คุณรู้ว่าไง จมไม่จม นะครับ ฝนตกก็ทำงานนะครับ เอาคุณด้วยเก็บตกอีกคลิปหนึ่ง
ตามแบบไม่มีฮะ อ่า
เมื่อกี้คลิปไปแล้วอันนี้คลิปเก็บตก
มีชื่อเก็บตกด้วย
เมื่อกี้ทางการอันนี้ไม่ทางการ
ฮะ
อันเมื่อกี้ออกหนังสือเชิญอันนี้ไม่ต้องออกหนังสือ
กูว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ทางการเท่าไหร่ <laughs> เหมือนจะทางการ
นี่ครับก็พาทุกท่านมาดูบรรยากาศตอนเย็นๆวันนี้ไม่ดูงานแล้วนะ
อ่า งานไม่ดูแล้วเหรอ
ดูบรรยากาศตอนเย็น เอาไงดีเรา
ไม่ต้องดูหรอกกัน
ไปหาลูกน้องรออยู่ ลูกน้องบอกทำอะไรดีลูกพี่
<laughs>
อ๋อลืมเลยครับ โชว์เสื้อก่อน อันนี้ครับโอ้โหเสื้อซีรีส์ใหม่ของบริษัทเรา
อ๋อ สามารถสั่งซื้อได้ไหมนี่มีจำหน่ายหรือเปล่า
ไม่กล้าขาย
แต่เสื้อสวยนะจริง
<laughs> เขาจะเอาไปทำอะไรวะพี่
นี่เมื่อกี้ฟ้ากับลุงขอ
เพลโล
เห็นแล้วพี่ใส่ไปเขาบอกขอให้ด้วยคนละตัว
ผมทำไซส์มาตรฐานมาดิไม่มีสำหรับคนอ้วนๆไม่มี
<laughs> ฮะ
<laughs> เนี่ย
กำลังจะพูดเลย
คามบอกว่าอะไรรู้ไหมโจโจ้เป็นเด็กไม่ดี
เจเจอเป็นเด็ก
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เจเจอเป็นเด็กอ้วน
โจโจ้เป็นเด็กไม่ดี ทะเลาะยันเด็กอะเด็ก3 ขวบทะเลาะกับเด็ก
เออ โอ้ย ทะเลาะกัน จนน้องคามมาทะเลาะกับพี่แล้วเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> โจโจ้เป็นเด็กไม่ดี
เออ
นี่เป็นไงคุณรู้โอ้โหถ้าเป็นบรรยากาศอย่างนี้ทุกวันนะพี่ทำงานสู้ตายเลย
เหรอร้อนอยู่นะ <laughs> โอ้มันใหญ่นะ
อันนี้เป็นคลับเฮาส์นะครับโอ้โหนี่งบประมาณ300,000 เฮ้ยพี่ผิด800,000
มองดูดิ 800,000โอ้300,000นี่ลูกค้าเข้าพรึบเลยนะ
ลูกค้าพ่อพื้นเรือ
ลูกค้าเข้าพรึบเลย
นี่ไงพี่ถามว่า
นี่สูง3 เมตร
พี่ว่าทำยากไหม
ไม่ถ้าเป็นสำหรับพี่ เบบี
โอ้โหอยากจะให้เห็นวันแรกๆที่คุณอุ้ยเข้าสู่วงการนี้โอ้โหไหวแล้ววะโจ้ไหวแล้ววะ
เด็กๆคนหนักนู่นลูกน้องพี่ไม่เท่าไหร่พี่คอย support เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่
นี่อันนี้
ดูแบบช่วยหน่อยเท่านั้นแหละ
มาดูนะครับเราอันนี้คานนะครับที่เห็นนี่คือคานสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ
เฮ้ยนี่จริงๆพื้นที่ตรงเนี้ยแบบอยู่ในยุค ไดโนเสาร์นะ
<laughs>
นี่ต้นเนี้ยดูดิ ในหนัง Jurassic Park เนี่ยต้นแบบนี้เลย
พี่ พี่จะก๊อปปี้ผมใช่ไหม
นี่กูพูดหลายรอบแล้วนะ
ตอนหลังนี่พี่จะแบบว่าเอาแบบว่า อันนี้มันแบบ
ฮะ
คุยไปเรื่อยอะพูดไปเรื่อยอะ
เอา
จริงครับจริงจริงคุณอุ้ยพูดจริงครับใช่ครับผมขัดจังหวะคุณอุ้ยเฉยครับ
เหมือนไหมล่ะเหมือนนะ แต่มีสะเดาด้วย
สะเดานี่มันยะลานะ
ฮะ
สะเดานั่นนะ
เดี๋ยว
อำเภอสะเดาโอ้ไปเดี๋ยวกูไป
เอาเหรออยู่จังหวัดยะลาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มั่วด้วย
ไปเรื่อย
นี่ครับโหพี่ถ้ามันอย่างนี้นะเราทำเสร็จไปนานแล้วเนี่ย
โอ้ยถ้าเงี้ยรถปูนมาเทกูบอกเลยกูไม่ต้องบาน 4-5 หมื่น เนี่ยบาน 4-5 หมื่นค่าแมคโคร 15,000
พี่ก็พูดเบาๆหน่อยลูกค้าได้ยินลูกค้าเสียใจหมด
อ๋อ ไม่เขาจะได้รู้ไง พูดดังๆอยากให้ได้ยิน
นี่ครับอันนี้ก็เป็นเสานะ อันนี้เป็นเสา
อ่า
นี่ครับเป็นเสาสนามฟุตบอล
ใหญ่โตมโหฬาร
พี่ว่าเสาอันนี้กับเสาเหล็กถักอะไรแข็งแรงกว่ากัน
เสาร์นี้
ไม่ใช่เฉยเลยว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริงอันนี้เพิ่งก็นี่ไงโครงการที่กำลังเนี่ยที่เขียนแบบเนี่ย
เฮ้ย ไม่ โอ้มันก็ต้องดูว่าเหล็กใช้ไซส์ไหนด้วยละมั้ง
คือเขาบอกว่าอันเนี้ยคือคำนวณแรงรับไม่ผ่าน งงมากใช่
เหรอ อืม
เวลาทำอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆเวลาทำ
เหรอแต่พอเป็นเสาเหล็กถักผ่าน แล้วแบบใกล้เสร็จหรือยัง
ใช่ต้อง แบบ
<laughs> อันนี้จะเสร็จแล้ว ต้องรีบหาที่ใหม่ให้ลูกน้องแล้วเนี่ย
คือลูกค้าแบบว่า คือมาทำได้แล้วจ่ายตังค์แล้ว
เออลูกค้าอยากจ่ายตังค์แล้วเนี่ย
แต่แบบยังไม่เสร็จเลย นี่ก็คือกำลังจะบอกว่าพวกนี้มันมีความแข็งแรงหมดเนี่ยนะมันมีความแข็งแรงซึ่ง มันต้องทำรายการคำนวณ
อืม
พอทำรายการคำนวณเนี่ยมันก็จะรู้ว่า อะไรมันแข็งแรงกับอะไรคือไอ้เส้นเดียวมันอาจจะ เนาะดูดิเพื่อนๆดูดิ
นี่ก็ดูแข็งแรงมากเลย
แบบเนี้ย แต่ว่ารายการคำนวณบอกว่าไอ้ตัวนั้นแข็งแรงกว่ามันรับแรงโยกไง
โอ้ อ๋อ
บางทีมันไม่หักนะแต่มันจะโยกล้มไง
อ่า อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ตัวนั้นนะมันช่วยรับแรงโยกได้ดีกว่า
มันมีความยืดหยุ่น
มันมีหลายแบบเนาะ
เดี๋ยวคงได้โชว์แบบกันสแปน40 เมตร
เขาไม่ให้คือแบบเวลาเขาเขียนเขาก็ห่วงด้วยนะ
เหรอโอ้
คือมันเป็นทรัพย์สินของทางลูกค้าเป็นโอ้โหเราก็ให้เกียรติหมดอะพี่ใช่ไหมเขาว่ามา
ใช่ ใช่ใช่
ไงผมเอาตามหมดเลยนะ
อืม
แต่ว่า <laughs> แบบนี้ก็ห่วงกันเขาก็จะไม่ให้กันอีก
อ่า
แต่เราไม่ค่อยห่วงไงเรามีอะไรแบบลูกค้าขอมาผมทำแบบให้ฟรีเลยนะ
จริงห่วงห่วงมั้งก็ได้นะ
<laughs> มัน
ปล่อยหมดเลยนะเมื่อกี้ปล่อย
พี่ถามจริง
ฮะ
เอาแบบไปอะ ราคาที่เราทำอะเขาทำได้ไหม
100% ทำไม่ได้หรอก พูดเลย
โห เราความ ทำได้พี่
โอ้ยาก
เรากลัวตลอดนะเรากลัวเรื่องความแข็งแรงตลอด
<coughs> ใช่
อืม
รับผิดชอบไม่ไหวต้องพูดงี้รับเกิดอะไรมารับผิดชอบไม่ไหว
ใช่เรา แต่เราต้องรับผิดชอบไปได้อย่าง
อืม
ลูกค้าเขาจะเห็นแล้วที่ผ่านมาแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยทำงานกันอ่ะ
เออ
เขาจะไม่เห็นเนาะ
คือเราจะว่าแบบเอ้ยตามวิศวกรซะทุกอย่างแล้วกลายเป็นว่าลูกค้า ต้องมาจ่ายหนักก็ไม่ได้ถูกไหม
ขนาดลูกค้าที่คุยกับเราโอ้โห มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอโจ้ <laughs> พี่แบบว่าตอนแรกพี่ว่าลึกมันจะง่ายๆแล้วเนี่ย
อืมเออเพราะฉะนั้นมันต้องสมกับงบประมาณลูกค้าแล้วก็ปลอดภัยอันนี้คือเสาหลักสำคัญ
ใช่ใช่ คือราคาไม่มีใครทำได้หรอกอย่างที่เราทำอ่ะดูคุณอุ้ยดิ
อืม
เนี่ยมันเริ่มเทิมเลยขอดูไปขอไปดูอีกทีได้ไหมห้องน้ำ
โอ้ ได้ได้ได้
โอเคไหนๆก็ไหนละ
คือไม่ถ้ามองเผินๆอ่ะมันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรนะ
อืม
แต่จริงๆด้วยทุกอย่างที่ใส่เข้าไปอ่ะสเปคคือสูงหมดทุกอย่างเลย
อ่ะฮะ ใช่ ตอนนี้มันยังไม่เสร็จด้วยแหละ
ทั้งด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจ
เออใช่ด้วยความบังเอิญ
<laughs> ด้วยความบังเอิญ
แต่การตัดสินใจของเราเนี่ยนะ
ไปในทางที่ คือต้องบวก
เพิ่มไว้ก่อนไม่มีลด
อย่างเดียวนะไม่มีลดนะ ไม่มีลด
แต่ต่อไปจะลดแล้วเพราะว่า <laughs> คือ
ฮะ เพราะไม่เหลือแล้ว
มันใหญ่เกินพี่เนาะ ความหนาของเหล็กอะโอ้โห
ก็จริงๆมันไม่จำเป็นอ่ะเอาตรงๆมันก็เราก็เอาตรงนี้ไปลดให้ลูกค้าดีกว่า
อืม ใช่แต่ยัง
เลือกสีอ่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้ง่ายอย่างสีเนี่ย
อืม
ไปซื้อที่ร้านบอก มีตัว ธรรมดา
ครับ
กับตัวคุณภาพสูงติดทนนานที่เอาตัวไหน
อ่ะ อ่ะฮะ <laughs>
ต่างกัน100 เดียว
เออ
เราก็เอาของดีให้ลูกค้า
แต่สีกันสนิมเนี่ย อันนี้ระวังตากแดดไปเลยนะ เนี่ยสีกันสนิมนี่เป็นตัว TOA Premium
อ่า
ตัวนี้แพงมากถังละประมาณ 2,000 2,700 หรือ 2,600 ผมจำไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ถ้าตัวที่แบบใช้ทั่วๆไปนะ ก็บอกตรงว่าถ้าเป็นที่อื่นเราก็แนะนำให้ใช้ ตัวกลางๆไปแล้วซึ่งราคาประมาณ
อ่า
1,300 1,400
บางยี่ห้อเราก็เคยเรามีประสบการณ์นะบางยี่ห้อเราก็เคยเจอมาแล้วที่แบบเฮ้ยเอาไม่อยู่
แต่อันนี้เราจ่ายแต่อันนู้นลูกค้าจ่าย
อ่า อ่า
แต่ก็ใช้ตัวเดียวกันนะ
อ่า
แต่ไหนเราไม่รู้ถัง แล้วเหลือด้วยเหลือเยอะด้วย <laughs> ถังเล็กไม่มี
อืม เหล็กเหลือสองท่อนช่างหลากู
แต่เหล็กเราวางแช่น้ำไว้นะวางแบบดูดิยังสีแบบกิ๊บเลย
อ่าสียังอยู่ดีเลย
นี่เราไม่ได้เก็บสีเนาะ
ไหน
เนี่ยได้เก็บไหมไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวทาสีได้เลย
ใช่ทาได้เลย
ทาเลย
อืม
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเลยแค่ทำความสะอาด
อ่ะฮะดูดิ อ่ะฮะ
อ่า ผู้หญิงก็ทำความสะอาดพรุ่งนี้ ทาแล้วก็ยิง
ก็มาดูว่าเดี๋ยวจะสวยแค่ไหนโอ้เมื่อกี้ว่าจะพาไปดูห้องน้ำพี่เอ้ย
อืม เออแล้วก็คุย
เออไม่หรอกเพราะว่าห้องน้ำเนี่ย มันก็ยากอยู่
<laughs> อืม
ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เนี่ยนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงที่เกาะอิฐเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์
ดูอาเสดิ มันเริ่มเลย
เออ
โอ้
<laughs> อัน
จริงๆ4 นิ้วก็พอ
เจอไป5 นิ้ว นี่ครับไปห้องน้ำชาย
ห้องน้ำชายเดี๋ยวกั้น
นะ คือต้องบอกก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยทีมงานเราเป็นทีมงานที่แบบ จับแพะชนแกะ
อ่า
คนนู้นเก่งอันนู้นอันนี้เก่งอันนี้อันนั้นเก่งอันนู้น
อ่าจับทีมงาน ใช่ต้องเอามามัดรวมกัน
แต่ บางคนปูกระเบื้องเก่งฉาบเก่งกอเก่ง นะครับแต่ว่านี่คุณอุ้ยเอามาประสานกัน
ผสมทีม
ผสมกัน
จริงๆถ้าไม่มีลูกน้องอ่ะงานแบบนี้ก็ไม่เกิดนะก็คือเราเห็นก่อนว่าเราทำได้จริงเราถึง
ฮะแล้วก็วิศวกรเราก็ทีมงานเราก็แน่นมีหลายทีมมีแบบเนาะแล้วที่ปรึกษาเราก็ดีด้วย
รับงานมา ใช่ ใช่ อ่าทำอะไรมีที่ปรึกษาตลอดเราไม่ใช่ตัดสินใจอะไรแบบ
นะครับ ใช่ เอาง่ายๆไปทำงานที่ไหนพวกตามกลับไปทำหมดอะ
มั่วๆถูกนี่โทรมาแล้ววันนี้ ปลายกันยาก็ยังคิดอยู่เลยว่า
<laughs> คิวทันไหม
ของโจ้
เออ
ถ้าจบที่นครปฐม่
ไม มีทางจบบอกเลยปีนี้
ฮะ
ไม่มีทางใช่
งานเหรอ งานไม่มีจบ
ก็อย่างที่เห็นนะว่ามันรันไปแล้วอะ
เยอะมากใช่ใช่เยอะมากจริง
ตอนนี้เหลือก็คือเขียนแบบเสร็จก็คือสร้างเขียนแบบเสร็จก็คือสร้างคุณอุ้ย
เนี่ย
กี่แบบกี่ที่แล้วเนี่ยดูหน้าคุณอุ้ยดิ
เริ่มดำแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ได้พักได้ผ่อน
พอพูดถึงเรื่องแบบแล้วเป็น หน้าสยองแล้วแสดงว่า
ตอนนี้เลิกเขียนเองแล้วให้คนอื่นเขียนดีกว่า
ผมบอกแล้ว
อืม
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเถอะ <laughs> นี่ครับ
ก็ปล่อยช่องลมมี
อ๋อจะรีวิวผังเนาะเพราะยังไม่มีเนาะก็คือเข้ามาเนี่ยตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ
อืม อืม
เคาน์เตอร์แล้วก็ตรงปุ๊บตรงนี้เป็นโถฉี่นี่ โถฉี่ก็มี2จุดตรงนี้นะ
เชื่อไหม
เอาอะไรอีกแล้ว
วันที่ใส่ท่อเนี่ย
นะฮะ
มันคือวันเดียวกันกับที่เทปูนแล้วขัดมันทั้งหมด คือใส่ท่อแบบทุลักทุเลมากแบบปุ๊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 บคือต้องช่วงชิงกับเวลาจริง
แป๊บเดียว ฝนมันก็ตก
ทั้งหลานนี่แบบ คือมือนี่ล้วงกาวเลยนะ คือเหมือนอะไรนะวิทยายุทธอ่ะ
<laughs>
เห็นแล้วแบบโอ้โหช่างกูสุดยอด
แต่ก็จบได้สวยงาม แล้วก็ตรงที่คุณอุ้ยยืนอยู่นี่เป็น ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ
ใช่
ห้องอาบน้ำอยู่ทางนู้น
ถูกเอาส้วมไว้ข้างในเพราะว่าระบายอากาศอยู่นี่
แล้วก็ห้องส้วมอยู่ทางนี้ นะฮะ แล้วก็ ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าข้างบนเนี่ย แต่ลูกค้าทาสีแล้วเนาะตอนแรกว่าจะก่ออาจจะไปขัดมันแต่ทาสีก็สวยลูกค้าเขามีธีมของเขาอยู่
ทาสี ขัด เอ้ยธีมนั่นนะสวยที่ลูกค้าส่งมาเขาเรียกสี
ใช่ใช่
ดาวเกรย์ ดาวเกรย์ <laughs> เขาพูดฝรั่งแล้วเราต้องไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดออกให้เดี๋ยวผมตัดออกให้
อ่ะ ดาวเกรย์
<laughs> อะไรนะบางคนก็เรียกว่าอะไรนะ cement color
เหรอ
อะไรพวกนี้ไม่
อ๋อ
แล้วแต่คนเรียก
เออ
แต่ว่า
นี่สีนี้เลยสีนี้เลย สีนี้เลย สวยสวยเดี๋ยวทามาสวยแน่นอน
อ่ะฮะ
เดี๋ยวทาเสร็จเดี๋ยวถ่าย
คือถึงบอกว่าพี่บางทีอ่ะพอสั่งมาอย่างเงี้ย สีนู่นสีนี่พี่เอาผมเอาแคตตาล็อกส่งให้ลูกค้าดูเลย
เออ
ง่ายสุดแล้ว
ง่ายสุดเดี๋ยวนี้มันดีนะมันมีชื่อเรียกมันมีชื่อเรียกมีรหัสสีมันง่าย
คุณอุ้ยถ่ายมาเลย มี ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดบางทีบอกเรามาเราไปหาไม่ได้
ต้องเอาเฉดไปเทียบอะไรยุ่งยาก
บางคนไปดูในอินเทอร์เน็ตมาแล้วที่นี่ไม่มีขาย
อ่า
ที่นี่ก็ไม่มีขายหลายอย่างนะ
ก็เกือบนะจริงๆมีเกือบแล้วไปร้านแรกไง
พี่รู้ไหมลวดเชื่อมยังไม่มีขายลวดเชื่อมที่ใช้ทำงานเนี่ย
เหรอต้องสั่งเข้ามา
ลวดที่เราใช้อะลวดที่ทำโครงหลังคาไม่มีแต่มันไม่ใช่คือลวดเชื่อมธรรมดามีแต่อันนี้เป็นลวด
โครงหลังคาอ๋อ
L ไง
อ่า
ลวด L ไซส์เนี่ยไม่มี
อันนี้สีก็มีนี่ ก็ก็บเฮาที่เดียว
อ่า
ที่นั้นมีเขาบอกพี่รอได้ไหมสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวหนูมาส่งให้
อืม
<laughs> ทำไมกูต้องเป็นกัมพูชาตลอดเวลา
<laughs> ใครจะไปรอได้
เออพอโผล่ไป Global House โอ้โหมีทุกอย่างให้เลือกสรร
เออนี่ครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับสีเหล็กนี่ไม่ใช่สีนี้นะครับอันนี้เป็นสีกันสนิมนะ เนี่ยอันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะครับห้องน้ำหญิงก็ง่ายๆเลยซ้ายมืออุ้ยรีวิวหน่อยมีอะไรบ้าง
<coughs> ห้องน้ำ ใช่รีวิวก็คือตรงนี้ก็คือที่นั่ง
อ่าฮะ
ปึ๊บตรงนี้
อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็น
ประตูอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ถ้านักบอลมองมาก็ นี่ไงถึงทำฉากกั้นให้นิดนึงเพราะตามแบบมันไม่มี
แล้วก็ตรงนี้เป็นไอ อะไรนะตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้า
ตัวนี้เป็นอ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า
ใช่ แล้วก็มีช่องระบาย ตรงนู้นหน่อย
ใช่
อันนี้เป็นห้องน้ำหญิงยังมีห้องเดียวแต่เราออกแบบให้แบบห้องใหญ่ๆเลยจะได้แบบเข้ามาแบบ
ให้มันโล่งๆ
ให้สะดวกสบายเนาะ
ผู้หญิงก็ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้มาใช้บริการเยอะมาก
ไม่ได้เยอะมาก ใช่แต่ว่า
ก็มีเพราะว่าที่นี่มีห้องน้ำหลายจุดมีอเมซอนก็มี
อ่า ใช่
มีตรงนี้เดี๋ยวมีของ KFC อีก
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดเข้ามาของเราต้องแบบเฮ้ยโอเคของเราดีอะ
แต่ซึ่งเป็น ใช่
ระวังไว้อย่างนั้นอันนี้จริงห้องนี้แถมนะพี่ไม่มีในแบบนะ
ถูก <laughs> จริงๆมันดันไปนู่น
เออไม่มีในแบบแถม
ไม่มีในแบบ
ใช่ ตรงนี้ก็ไม่มีนะตรงนี้แถมขึ้นมานะตรงนี้แถมขึ้นมาให้ลูกค้า
<coughs> ถูก ก็กูก็ว่าอยู่มันบานไปไหนเนี่ยมันบานหลายจุด
ล็อกเนี่ย อ่ะ <laughs> เหมือนพี่ตัดพ้ออะ
ฮะก็เริ่มแล้วไงวันนี้บอก ป้าแหม่มเอาคนให้ดูหน่อย
รีวิว รีวิวสนามให้ลูกค้าดู
โอ้ตาย แต่เราต้องจบสวยแน่นอนไม่ต้องห่วง
แต่คุณอุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ทำงานขาดทุนก็ยังทำงานเต็มที่
ตลอด <laughs> เยอะเยอะ เดี๋ยวก็รวย
<laughs> เดี๋ยวก็รวย <laughs> เดี๋ยวก็รวย
เออ
อะไรวะพี่
ทำไปเถอะเดี๋ยวก็รวย
บอกแล้วเนี่ยไปให้ไปรีบเอฟ
เอฟพระเหรอ
ใช่
โอ้โห
อันนี้เวอร์ชันไม่ทางการนะพี่ไม่เป็นไรเราคุยอะไรก็ได้
เอาตังค์ไหนไป F
ฮะ
เอาตังค์ไหนไป F
ไม่เป็นไรเราจับมือเปล่าก็ได้ดู ผม
ซื้อหุ้นไปก็ หมดไปเยอะแล้ว
ก็บอกให้รออะไรนะจารนพาเวล <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อคืนพุ่งมานะ
เออพุ่งขึ้น
ทำเป็นเล่นไหม ของโอ้โหของพี่ก็บวกนะ
แต่
ที่พี่ซื้อมาเนี่ย
NVIDIA ไม่ขึ้นไว้
เอ็นโอ้โหพี่มันจะขึ้นอะไรมีแต่ข่าวลบ
อืม
นี่คุณอุ้ยเขาสายเอ็นมีเดียนะ
ก็พุ่ งอยู่ดีๆครับเอ้าพอกูจะเข้าเอ้า <laughs> ลง
โอ้พี่แต่เจมาร์ดผมมานะ
ฮะ
เจมาร์ดมานะ
ยังกล้าอีกเหรอ
หืม
ยังกล้าอีกเหรอ
ก็บวกผมเดี๋ยวผมเปิดพอร์ตให้ดู <laughs> อันนี้
<laughs> บวกมาทุกวันนี้ก็เจมาดแหละใช่ไหม
ใช่บอกว่าวันนี้ก็เจมาร์ดเอามันในเมื่อมันทำรอบไง
เออน้องกูก่อไฟแล้ว
คุยอะไร นี่ครับอันนี้ก็เป็นโครงหลังคานะครับเป็นชั้นหนึ่งเนาะอันนี้เพิ่งพลิกมานะครับ แล้วเนี่ยเพื่อเราจะประหยัดเครนพี่
อืม
เราก็เลยต้องพลิกมาแล้วให้สามารถทำงานได้พี่เห็นไหม นี่วันนี้ที่เขาตั้งมานี่เขาวางแผนมานะว่าจะทำงานยังไง
ใช่
อันนี้ไม่ได้วางมั่วๆนะวางแบบมีแผนนะ
พวกนี้งานสนามฟุตบอลจริงๆที่เปลืองค่าหนึ่งก็คือค่าเคนนะ
ฮะ
เปลืองค่าเคนพอสมควรเลยนะ
พี่อยากให้เอาจริงไหมล่ะ
ฮะ
ถ้านับค่าเหล้าด้วย
อ๋อ อันนั้นหนักกว่าค่าเคนอีก
เฮ้ยแต่ค่าเครนที่นี่ใช้กี่วันเอง
ฮะ
เครนเราใช้กี่วัน
3-4 วันแล้ว
วันแรกเอาลง วันแรกเอาเหล็กลงนี่จริงๆต้องเป็นหน้าที่เขานะ
เออ วันสอง วันสองขยับ วันสองขยับไอ้ตัวนี้ไง
วันที่สองแค่มาตั้งไอ้นี้เอาแค่มาตั้งจิ๊กทำอันนี้ก็แค่ครึ่งวัน
อ่า อ่า เอาครึ่งวันเนี่ยเหรอ
นี่จริงๆเพิ่งใช้แค่วันเดียวเองนะนี่เพิ่งใช้วันนี้จริงๆอ่ะ
เอารวมแล้วนะ อ๋อมันมา
วันอื่นแค่เอามาขยับเหล็กเพราะว่าพื้นที่มันพี่ดูดิเห็นไหม
เออเออ
จริงๆเพิ่งใช้เครนแค่วันเดียว
แต่ที่นี่ดีอย่างนะพื้นที่โล่งมีพื้นที่สำหรับวางนู่นวางนี่ได้เยอะ
ผมเคยจริงๆที่นี่ถือว่าพื้นที่ทำงานไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแต่พี่ดูที่ตรงนี้เห็นไหมก็ขวางทางเข้าเราแล้ว
อืม
เนี่ยคือไม่ได้จะว่ายากก็ไม่ยากมีพื้นที่
อืม
จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายแต่ถ้าเกิดไม่วางอย่างนี้จะวางยังไงไม่มีที่วางอีก
อืม
นะครับ อันนี้ลูกน้องเราก็ก่อไฟแล้ว
ย่างอะไรวะนั่นน่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่
ปลาไงเขาเอาปลามาให้ไง
ฮะ
ลูกค้าเอาปลามาให้นะ
ลูกค้าปลามา
ปลาอะไรนะ
ลูกค้าก็ แล้วลูกน้องเราก็หาว่า เมนูทำไปเรื่อยนะ
เออ
จบไหมหรือว่าจะพา
พาไปดูปลาสักหน่อยปะปลาดุกปะ
คนดู พาดูปลา พาดูปลาเอาไปโอ้โหปลาอะไรนี่เอาพี่มันติดทะเลไหมเหรอทำไมปลาดุกอ่ะ
โอ้ ปลาดุกทะเลไง
ใช่เหรอ
ใช่ไหมลอง ปลาดุกทะเลปะ
ไม่ใช่
นี่ปลาดุก ปลาช็อกเกอร์หรือเปล่า
ปลาดุกทะเลเหรอ
ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะพี่
โอ้ยใหญ่อยู่นะ
บ้าน
<laughs> เท่าแขนเลยเนี่ย
ตัวที่พี่จับได้ใหญ่กว่า
โอ้ย2 โลกว่านู่นไอ้ห้าวจับได้ ตัวเท่านี้สอง ซื้อเบ็ดฝรั่งมา
เออ
ตกไม่ได้เลย วัดแล้ววัดอีก
อ่ะฮะ
ไอ้ห้าวเขาเอาตะข่ายลงไปเห็นลูกปลาอยู่นี่หย่อนปุ๊บติดขึ้นมาเลย
นี่แหละเจอภูมิปัญญาเข้าไป
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ไงล่ะ อันนี้ทำอะไรเมนูอะไรนี่ลอง
ไม่มีแล้วครับ
อย่าแล้วทำน้ำจิ้ม
ทำน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
ย่างแล้วทำจิ้ม แล้วก็เหล็กที่ใช้นี่ก็เป็นเหล็กคานนะ
เนี่ยกูว่าอยู่เลขเก้าหายไป
เหล็กเก้าหายไปเหล็ก
เลขเก้าเลขหกวะเลขหก
ไอ้เลขเก้าแต่นี่เลขหก
เออเลขหกหาย
แล้วก็เหล็กสองหุ่นก็หายไปดิ
เอออยู่นี่นี่เอง
นี่
นะจบคลิปเลยดีกว่า
นี่อันนี้ก็เป็น โอ้ดูทำงานเรียบร้อย คำถามคือตอนที่มันประกอบอ่ะมันจะ จังหวะมันจะได้ไหม จังหวะ
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงแดดแล้วนะ
จริงหรือเปล่า
เออฝนน่าจะไม่มาแล้ว
พี่ไปดูอีสานก็ดูกรุงเทพอะ
โอ้โหดูลูกค้าก็ใจดีมากเลยอ่ะ
ลูกค้านี่เอาปลามาให้ทุกวันเลยนะกุ้งมั่งปลามั่งปลาหมึกมั่ง
บางวันก็กุ้งมันก็ปลาเออ
วันนั้นเอาปลาหมึกกับพี่ คิดไม่ออกไปเล่นละ
อืม
<laughs> เป็นคนที่พูดธรรมดาไม่ได้ต้องมีอะไรตบมาตลอด
นี่ อย่างวะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับคลิปเป็นไม่ทางการ
เออ อืม
อันนี้นะครับดูไว้นะนี่จำภาพนี้ไว้เลย เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ้อลืมบอกไปครับข้างหน้านี่ลูกค้าก็ทำ
อืม
KFC นะครับแล้วก็ที่เปิดแล้วก็เป็น
อ๋อ
Amazon
เอาตรงสู้เราไม่ได้หรอก
นะ
งานสู้เราไม่ได้หรอกเราเนี้ยไปเยอะช่างหลา confirm แล้ว โอ้เดินไปมีแต่หลุม
<laughs> มีแต่หลุม
มีแต่หลุม
หลุมอย่างวะ
<laughs> ไม่รู้
อ่ะนี่นะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชม แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะครับ กดติดตามทางนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมก็กดใต้คลิปนี้นะครับผมกดว่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีข้อมูลติดต่ออยู่นะครับ
อืม
<coughs> โดนลมควันอยู่
<laughs> แล้วมายืนอะไรตรงนี้
นี่พยายามเก่งพยายามเก่งอยู่ไม่ <coughs> ลูกน้องแบบมีไดไอ
เอออ๋อเอาแบบว่ามีบันทึกทางบันทึก
นะครับผมสวัสดีครับ โอ้แซงมาแล้วลูกน้อง
ลูกน้องไม่เท่าไรลูกพี่เปียกหมดแล้ว
พังแล้ว
You are my sunrise of the darkest day. Got me feeling some kind of way. Baby, wanna savor every moment slowly, slowly. You feel me tight, I might have had to put it up. Got the all I keep no heart to turn it on. The way you live over my head, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last on. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando, voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis instintos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.